เดี๋ยวคลิปนี้นะครับซันก็จะมาโปรโมทนะครับกิจกรรม Pet Expo นะครับมหกรรมสัตว์เลี้ยงแสนรักนะของเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานั่นเองส่วนของรางวัลนะครับทางเพจของซันเนี่ยก็ได้มา สี่สิบ โค้ดนะของรางวัลก็ตามนี้เลยนะครับต่อ หนึ่ง โค้ดนะก็จะเป็นเหรียญ Fortune Coin นะครับแล้วก็เป็นตั๋วฟ้าตั๋วแดงนะฮะ ซันเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ต้องมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเราใช่ไหมครับซันจึงจัดกิจกรรม Pet Expo ขึ้นมาครับนั่นก็คือมหกรรมสัตว์เลี้ยงแสนรักนั่นเองนะฮะส่วนกิจกรรมครับก็มีกติกาที่ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะเพียงเพื่อนๆมาที่ตู้ตรงนี้นะครับอ่าข้างล่างพรเลยนะหลังจากนั้นครับให้เราทำการสุ่มนะฮะอย่างน้อยขอเพียงแค่หนึ่งชิ้นนะครับชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนหน้าส่วนปากส่วนหลังส่วนหัวนะฮะเราก็สามารถนำมาใช้ร่วมกิจกรรมนี้ได้หมดเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับต้องมีอย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะ จริงๆแล้วเกิดอยากมาสุ่มตัวนี้ใช่ไหมเพื่อนๆอาจจะเอา เหรียญฟ้านะครับแล้วก็ไปแลกตั๋วฟ้าเพื่อมาทำการสุ่มก็ได้นะครับอืมเนี่ยแลกตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แลกตั๋วฟ้ามาแลกมาสักสามสิบอันนะครับแล้วก็มาสุ่มให้เรียบร้อยนะหรือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะใช้เหรียญโควต้าฟรีก็ได้นะครับในครั้งแรกเนี่ยก็สามารถสุ่มมาร่วมกิจกรรมได้เช่นกันหลังจากที่เราสุ่มแล้วเรียบร้อยนะครับมีหนึ่งชิ้นแล้วเนี่ยให้เราเดินมาที่ South Prontera นั่นเองครับก็จะเป็นที่รวมพลหรือว่าสถานที่จัดกิจกรรมนั่นเองนะครับหลังจากที่เพื่อนๆมาที่ South Prontera แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเดินมาตรงนี้ครับก็คือลานกิจกรรมนะอ่า กิจกรรมเราก็จะจัดรอบๆบริเวณนี้นะครับรวมถึงพรมแดงรวมถึงนอกพรมแดงนี่เราก็สามารถยืนได้เช่นกันนะและเพื่อนๆเนี่ยย้ายมาที่แนว Th สิบ นะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราก็จัดที่เซิร์ฟ Eternal Love เท่านั้นนะครับเพื่อนมาถึงแล้วใช่ไหมครับกิจกรรมเราเนี่ยเริ่ม สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามใช่ไหมให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมตัวก็คือแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับโดยจะต้องมีของ Gacha เดือนกันยายนเนี่ยหนึ่งชิ้นนะครับในนั้นต้องมีนะเอออันนี้สำคัญมากเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะแต่งเป็นธีมอะไรของเพื่อนๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับธีมหมานักล่านะเห็นไหมเออ นี่ครับเป็นธีมสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้นะครับที่เราชอบนะ แค่ขอมี Gacha ในเดือนกันยาชิ้นเดียวเอง หรือว่าจะเป็นธีมนี้ก็ได้ครับอ่าอย่างซันใช้ส่วนหมวกนะอืม มาเป็นธีมสัตว์เลี้ยงปลาทองนะครับอันนี้จะเป็นส่วนหัวนะใส่ส่วนหัวมาชิ้นเดียวนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็สามารถแต่งตัวได้เช่นกันนะกดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกแฟชั่นของสัตว์เลี้ยงได้เลยนะสำหรับคนที่มีนะครับเราก็สามารถแต่งทั้งตัวเราแต่งทั้งตัวสัตว์เลี้ยงก็สามารถทำได้เช่นกันรวมถึงสัตว์ขี่เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีก็สามารถขี่มาได้นะครับลองดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นธีมมังกรธีมสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ทะเลหมูหมากาไก่ได้หมดเลยนะครับพอเพื่อนๆแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยตั้ง Concept ของตัวเองด้วยว่า ที่ใส่มาเนี่ยมันเป็น Concept อะไรอย่างของซันเนี่ยคือ Concept ปลาทองสองใจนะครับเออเราก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับตั้งห้องเป็นแบบนี้นะ เป็นไงฮะไม่ยากใช่ไหมครับหลังจากนี้ก็แค่รอเวลาให้กรรมการเนี่ยมาคัดเลือกว่าเราเนี่ยได้รางวัลหรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าเพื่อนๆคนไหนได้รับรางวัลนะครับนะกรรมการก็จะมาพิมพ์คำว่าได้รับรางวัลแบบนี้นะครับชื่อว่า Sunday A นะในห้องของเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำการแคปหน้าจอนะแล้วส่งมาทาง Inbox ทางเพจ Sunday A Gaming หลังจากที่เพื่อนๆได้รับรหัสจากซันแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอารางวัลเนี่ยมากรอกตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นโค้ดสำหรับแลกรางวัลนั่นเองครับทำการกรอกให้เรียบร้อยนะสมมุติว่าเป็นรหัส เอ บี ซี เก้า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  นะครับ หลังจากกดแลกแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ได้รับแบบนี้ในจดหมายนะครับเป็นเหรียญ Fortune Coin ตั๋วฟ้า สามสิบ นะครับตั๋วแดง สามสิบ หนึ่ง ไอ ดี ของเพื่อนๆนะครับสามารถรับรางวัลได้สูงสุด สาม รางวัลนะครับหรือ สาม สตรีมเมอร์นั่นเองฮะไงก็มาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับกับกิจกรรม Pet Expo ครับจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับเวลาบ่ายสามเป็นต้นไปนะครับถึงบ่ายสี่นะแล้วเจอกันครับ